Boy. Two.
One.
10 7.
I am.
ผม
My face. Like this. This is me. Come on, let's go.
เตือนไม่ได้ เพราะใจ
เข้าของห่วงถึงเตรียมใจทัน ตอนหน้าเล่นแบบเดิม
สี
ก็ได้
สี
ห่วงคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
What is my pet?
Cat. Meow. Sing.
Popcorn. I feed my kangaroo.
Meat เนื้อสัตว์ครับ
I
บอลลูน
I can balloon.
บอล
Yay! I love my kangaroo. Come on, let's go.
มาตรฐานนะ
มาตรา
มาตรฐาน ไม่ได้มันดื้อมันรั้น จะเอา จะเอา จะเอา
จะเอา จะเอา จะเอา
จะเอา จะเอา
ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้น จะเอา
จะเอา จะเอา
จะเอา
ตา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 
จะเอา จะเอา
เออ
จะเอา จะเอา วัดวาดคำ
จะเอา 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 จะเอา
Where do I sleep?
บัง
Big bed R. Up bed.
Banana.
I like to read.
Sleep. 9 o'clock.
O'clock.
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน
Which
แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้ละเว้ย
Which
is my toy?
วิดีโอเกม ภาค
M.
Play Brother.
Yeah. Come on, let's go.
ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะตัวเอง ฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่แกยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แยม ผมขอโทษ
ฉันว่าฉันกับแกอะไปกันไม่ได้หรอก เรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกัน
ครับ
ไม่นะแยม เขาไม่เลิกอ่ะ เขาขอโทษ แม่ครับ ผมขอโทษแม่ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป และไม่ต้องห่วงหรอกนะของของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น ออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ